10 โมงกว่าแล้ว ในเวลาปล่อยงัวแล้วบัดนี้ เออ โอ้ยจะเป็นเผาแล้วชุดเนาะ ไปไปออกไป เวลาปกติผมปล่อยงัวนี่สิปล่อย 10 โมงกว่าๆ 10 โมงครึ่ง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องสิเลี้ยงจักชั่วโมงจังสิกลับมา ไปกินหยังแหน่ ไปเบิ่งดูว่างัวผมสิได้กินหยังแหน่ได้กินหญ้าบ่ยามนี่ หน้าแล้งนี่ มันสิอิ่มบ่ ยามมันอึดหญ้านี่มันหากินแนวใด อันดับแรกวิทย์บ้านออกมาแล้วก็หาเล็มหัวมัน เสียก่อน อ้ายเลยแม่นหมด สวนมัน ที่เขาขุดแล้วเนี่ยหาเล็มกินหัวมันเขาเสียก่อน หาเราอยู่สวนมันนี่ประมาณ บ่าย 1หรือบ่าย 2พุ่นจังจะลงไปหากินหญ้า นี่เบิ่งดูเวลาเท่าใดมันสิลงไปหากินหญ้า ออกจากแปลงนี่ก็สิไปแปลงพุ่นต่ออีกเด้อ หรือมันสิไปพุ่นบ่แปลงพุ่นบ่ เห็นพี่น้องบางคนถามมา เลี้ยงแนวใดเลี้ยงงัวแนวใดเลี้ยงให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่ามื้อนี้ก็สิ มาเลี้ยงให้เบิ่ง ก็เลี้ยงไปแบบนี้ละ แรกๆก็กินมันซะก่อน บางคนก็ว่าสงสัยมันกินมันมันบ่เป็นหยังบ่ มันบ่เป็นหยังเลยล่ะผมงัวผมกิน อิ่มเฉยล่ะ นี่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 เอานี่ นั่น โอ้ยตาเอ้ย มีตาบ่นี่เอานี่นี่นี่เอา หาดมกินเองที่ล่ะ เจ้าของเพิ่นเจ้าของสวนมันเพิ่นกำลัง ยายปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่ นายมีแม่นขี้ไก่บ่นาย ฮะ ไถแล้วบ่เสร็จ ไถผวนแล้วบ่
ยัง ไอ้ขี้ไก่เลี้ยวคนเดียว
ไหนยายขี้ไก่บอกไหน หือ
ใหญ่ขี้ไก่ซะก่อน เลี้ยวนั่นปากไข่มุก
เบิ่งในเสื้องามแท้มาเธอเสื้อนั่น
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ฮะ
ยิ้มใจเร็ว
ในเสื้องามแท้ไรเบิ่งอ่านเบิ่งแน่ ผู้ลือสื่อเฮอเสื้อนั่น หือเบิ่ง หือเสื้อมาได้เสื้ออันนี้
รู้สึกเหรอ
ไปลักไปเที่ยวงานกาชาดเมื่อคืนนี่บ่นี่หือ
น้ำขวดอยู่ในกระติกไหนป้า
ป้าเห็นแต่กระสอบขี้ไก่ สัมพอโหมันเหล่าใหญ่เนาะนี่ โหมันเหล่าคาซอคาแฮนนี่ได้ ออกไปแล้วพากันออกไปแล้วบานนี่ ไปหากินน้ำหากินยาแล้วบาน ไปเข้าไปมูไปแล้ว เห็นนี่บ่มาแม่มาแม่มูไปแล้วพุ่นมูแล่นไปละ ไปลงกินน้ำไป วัวผมมันจะกินน้ำมื้อละ เทื่อสองเทื่อเท่าละกินสองเทื่อมื้อหนึง เอาสิมาเฮาโง่ไว้เพื่อไปได้ไหม ว่าไปพุ่นเจ้าของทุกไปอาบน้ำพุ่น โอ้ยหากินยาบาดนี่ หากินยากินเลาะ ลงไปกินอยู่ใต้ สุปทานหน่อยมีท้องหน้าอยู่ บาดนี่ ไปเราไปท้องหน้าเพื่อ โชจะได้ลงมากินหญ้า เวลาเท่าไหร่ล่ะ เห็นบ่เนาะ เกือบบ่ายพี่น้องเอ้ย สิเล็บหญ้าพอชั่วโมงบ่ ปกติบ่พอชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอย่างเหิง ชั่วโมงกว่าๆอย่างเหิงอันนี้ก็ได้ ขึ้นไปแล้วได้ ขึ้นไปหาเล็บมันอีกเท่านั้นก็ให้มัน หญ้าได้กินน้อยเดียวนึง เป็นตาสะอ่อนแต่งัวทางพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะบ่ได้เลี้ยง ยามแล้งนี่โอ้ยปล่อยไปแล้วจังแม่นสบาย ตะกี้บ้านผมกับบ่ได้เลี้ยงคือกันแล้วแต่ยังน้อย ปล่อยยามมื้อเช้าแล้วค่ำๆจังไปหาไล่เอา คุมื้อนี้บ่ได้แล้วต้องไปเลี้ยงตลอด ว่ามีแต่ไร่แต่สวนเขา ตั้งแต่มีโรงงานอ้อยโรงงาน มันโรงงานแป้งมานี่ ชาวบ้านก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ต้องไปเลี้ยงตลอด เพราะว่าหน้าแล้งหน้าฝน ว่าเบิ่งคลิปพี่น้องทางฝั่งลาวเลี้ยงงัวยามแล้งนั่นปล่อยไปเลยเข้าแล้วล่ะโอ้ยสบาย กินหญ้าได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงกว่าๆนี่เบิ่งอาการแล้วอยากขึ้นไปอีกแล้วได้ อยากไปแล้วได้บาดนี่ หาเล็บมันอีกแล้วได้ ไปแล้วบาดนี่ หาเล็บมันต่อแล้วไป คิดฮอดแต่สวนมันกินหญ้าก็ได้ หาเล็บมันแห้งนี่ เราอยากเมื่อไรบาดนี้ได้เราสิพากันเมื่อไรบาดนี้ ออกเมื่อแล้วบาดนี้ โอ้หัวหน้าพาหมู่ไปพาหมู่เมื่อ ไปเมื่อ บ่ายสามพอดี อ้าวย่าไปเพื่อนได้เนี่ย บางมื้อก็บ่ายสามกว่าบ่ายสามครึ่งหา4 โมง กลับบ้าน แวะอีกแล้วแวะสวนมันอีกแล้ว เลาะไปนี่ก็สุดแล้วสวนมันบัดนี้ก็สิฮอดบ้านแล้วไปพูดหมู่มือแล้วบัดนี้ไป ฝนสิตกแล้วบ่บาดนี้ครึมๆวะ ไปไปไปเหม่อบ่นี่ไปเขาเหม่อแล้วพุ่น ออกไปก่อนแล้วพุ่นไปเหม่อ กลับบ้าน อ้าวเกือบ4 โมงแล้วเข้ามากินอยู่นี่ ลงกินน้ำครั้งที่สองวันนี้เนี่ย กินน้ำสองเทื่อมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมเด้อ สิเมื่อฮอดบ้านแล้วเนี่ยเอาก็สิเอาเฟืองให้มันกินเครื่องก้อน ไว้มันกินหลายกินหลายมันก็กินบ่หมดเอาให้ก้อนหนึ่งก็ได้ ต้องให้กินเครื่องก้อนเฟืองก็ได้ หน่อยหนึ่ง อ๋อรถถังมายังเนาะบ่นี่เนาะรถถังนี่ไปไปเข้าไป เฟืองให้เรากินก่อน มือละเครื่องก้อน ว่านี่เอาไปละเครื่องหนึง มื้อนี้อีกเครื่องมื้อนี้หมดพอดีนี่ ให้หมดให้หมดก่อนมันกินบ่หมด บางตัวก็บ่กินซ้ำ